ลัคนาราศีพฤษภ นะครับลัคนาราศีพฤษภ อาทิตย์กับพฤหัสไปอยู่ในเรือนวินาศ ส่งผลอย่างไร นะครับไปอยู่ในเรือนวินาศส่งผลอย่างไร ผมคงจะให้คำนิยามนะครับเข้าใจง่ายๆคือไอ้ดาวสองดวงนี้ทั้งพฤหัสและอาทิตย์เนี่ยมันไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย นะไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย ต้องบอกว่า ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ ระวังนะครับระวังสักนิดหนึ่ง ความเดือดร้อนที่จะนำมาจากบุคคลในครอบครัว นะครับไม่พ้นเรื่องเงินหรอกมั้ง นะครับ ความเดือดร้อนที่จะนำพามาจากบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลในครอบครัวเจ็บป่วยหรือเขาติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่งต้องใช้สตุ้งสตางค์อะไรอย่างเงี้ย ก็เราอาจต้องเข้าไปช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้อาจจะเห็นหน้าผมสลับไปสลับมานะครับเพราะว่าผมไลฟ์สดอยู่ทั้งทาง TikTok Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube นะครับหน้าอาจจะสลับไปสลับมานะ นะครับ และด้วยเหตุผลนี้นะครับชาวพฤษภต้องเลี่ยง นะอย่าพยายามเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องวุ่นวายต่างๆการที่เราดูดวงนั้นเราจะได้ระวังสิ่งเหล่านี้ได้ถูก นะถ้าเจ็บตัวก็จะได้เจ็บน้อย นะครับจะได้เข้าใจกันให้ถูกไม่ใช่ก็เตือนแล้วว่าเนี่ยจะเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองเพราะญาติเนี่ยแล้วพอเขาไปเจอญาติก็ไปเสนอจะช่วยเขาอย่างงู้นอย่างนี้ สุดท้ายมาพอมีปัญหาขึ้นมาปั๊บก็เอาแล้วทีนี้ นะฮะเสียเงินเสียทองเสียสตุ้งเสียสตางค์นะ ก็ดูกันให้รอบคอบก็แล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วถามว่าแล้วข้อดีของมันล่ะมีไหม การที่ดาวเดินวินาศแบบนี้ทั้งอาทิตย์และพฤหัสนั้น นะครับในแง่ในทางกลับกันนะครับจะหมายถึงคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนแบบลับๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นคนในบ้านหรอกน่าจะเป็นคนอื่นๆที่มาจากในวงงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มีโอกาสที่จะสนับสนุนคุณอาจจะให้คุณทำงานอะไรบางอย่างให้แบบลับๆหรือมีการให้เงินช่วยเหลืออะไรกันแบบลับๆก็ได้ นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับฉะนั้นนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ประโยชน์ นะฮะจากการฟังตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลี่ยง นะครับญาติมาหามาถามมาขอความช่วยเหลือมีก็ให้บอกไม่มี นะครับ มีก็ให้บอกไม่มี นะถ้าไปแบบไปเถนตรงไปอยากช่วยเหลือเขาเห็นเขา เดือดร้อนหรืออะไรต่างๆคุณก็ต้องรับสภาพนะเพราะคุณไปช่วยเขาเอง เงินมันอยู่ในกระเป๋าคุณมันไม่มีใครเอาออกไปได้ถ้าคุณไม่เต็มใจถูกไหม นะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภดูสิ่งเหล่านี้ให้ดีนะครับ นะ ถ้าเกิดจะเสี่ยงโชคแก้เคล็ดนะครับให้ไปเสี่ยงโชคในสถานที่ดังต่อไปนี้ 1 1 อยู่แถวแถววัด นะเจอคนขายลอตเตอรี่ขายหวยเดินมา อยู่ตรงวัดแถววัดเนี่ยซื้อเลย 2 โรงพยาบาล ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคหรือจะซื้ออะไรก็แล้วแต่จะเป็นหวยหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าซื้อในสถาน2สถานที่นี้ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าโรงพยาบาลมีโอกาสจะได้โชคนะครับ
สำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิง เรามีนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายนะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะได้เลขเบอร์มงคลเหล่านี้ไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่าน เบอร์มงคลจะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นถ้าเบอร์นั้นเหมาะกับวันเดือนปีเวลาเกิดของเราท่านใดสนใจนะครับติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้โชคดีทุกท่านครับ